มันเห็นข้างไปไม่สวย โอ้ยอย่างแน่น หืม เวิร์กเลย
ใช่คนถ่ายได้นั่งดูด้วย
<laughs>
นั่งลุ้นอ่ะ
เออ ดูดิดูดิโอ้โห ดูมันบวมอ่ะอยู่ข้างในอ่ะหนู มันบวมอยู่ข้างใน
แต่มันไม่เจ็บนะตก
มันบวม มันมีหนังอ่ะดูดิดูดิ ดูดึงออกมาดูทั้งหนังทั้งเล็บอ่ะ ดูดิ ดูดิ ดูดิน่ะหืม โหดูดูดู
ไม่สุดอีกอ่ะ
โหย นิดนึงนะนิดนึงนะ แต่มันไม่เจ็บนะดูดิหนังอ่ะความยาวของหนังอ่ะยาวมากอ่ะ ดูดิโอ้ยดู เห็นไหมเนี่ย
เข้าไปยังไง
เห็นไหมเนี่ยมันยังบวมอยู่น่ะมันมีหนังอยู่ หนังยังไม่ออกมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม
เนี่ย นี่แหละที่ว่าทำไมมันบวมมีหนังอยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหม น่ะ เนี่ยพอหนังออกมาแล้วโล่ง
อืมโบ
โบ๊เลย เนี่ยมันบวมเมื่อกี้เนี่ยมันบวมๆตุยๆเนี่ยพอหนังออกก็โล่งแล้วเห็นไหม โอ้ดูข้างนี้ อุ้ยเขี่ยไม่ลงเลย ปวดไหมเนี่ย โอ้ แน่นมากข้างในพูดถึงแล้วหนูนะ ดู ลุ้นลุ้น
ถ่ายด้วยลุ้นด้วยเลย
<laughs> ลุ้นลุ้นดู ดูลุ้น ยังเหลือหนังอีกนะ เนี่ยหนัง หนังอยู่ข้างใน ซิดซาร์กับหนังมันอยู่ข้างในเนี่ย มันบวมอยู่ข้างในน่ะ เนี่ยต้องเอาหนังออกให้ ไม่รู้มันม้วนอยู่ได้ยังไงเนาะ มีหนังอยู่ข้างใน เนี่ยเบาเลยค่ะเนี่ย โหแบบ
โบ
<laughs> โบ๊เลยแต่ละข้าง แต่ถ้าไม่ตัดอย่างนี้มันก็ไม่เบาเนาะมันหนักมันหนักมันตึงๆไหมลูก มันตึงๆไหม
ไหนอะที่แรกอะ ตอนไม่ตัดอะ
อือฮะ
ใช่ถูก
มันตึง มันตึงพอไว้อีกหน่อยมันก็จะแบบเป็นเล็บขบเป็นหนองเป็นนี่เลยโอเคครับเบาแล้วเนาะ
ครับ กดแล้ว
มันแน่นมากไง ถึงได้แบบ
ครับผมนั่งริม
เอียงข้างได้ไหม
ได้
เอียง
ยังไง
ไม่เอียงกล้องใส่อ่ะ
อ๋อไอ้ข้อมือ
เอียงกล้องใส่ เอียงกล้องใส่จะได้เห็นมุม เห็นมุมที่ตัดข้างๆเนี่ย
เห็นละ
เห็นแล้วใช่ไหม <laughs> เอ๊ะ
โอ้
ไม่เคยดูได้ดูตอนนี้แหละ
พาผมลุ้นอีก
ดูดิโอ้โห ถึงได้อยากได้ไงดูดิดูดิดู
เอาออกโบแล้วมั้ง
โบเลยค่ะ ถ้าออกแบบนี้โบเลย เนี่ยนาตุ๊กจะไม่ค่อยจะใช้แบบมีดโกนมันเสี่ยงเป็นแผลเพราะว่าอย่างของพวกเอ๋มันไอ้นี่ไงมันดูดิเห็นไหมนะมันลึกมาก ดูมันลึกมากอ่ะ ดู โอ้โห <laughs> ดูดิ
ถ้าผมลุ้นนะ ลุ้นยิ่งกว่าซื้อหวยอีก
โอ้โหดูอย่างยาว ไม่สุด ดูดิ
ลุ้นยิ่งกว่าซื้อหวยไง
<laughs> ก็ดูดิโล่งเลยโบเลยเห็นไหม เนี่ยที่อยากได้เพราะมันเป็นอย่างนี้ แน่นมากอ่ะดูดิ แค่รอบเดียวเองเนาะ ที่เว้นอ่ะ
โอ้ นั่งลุ้นยิ่งกว่าซื้อหวยไง
<laughs> ที่สุดอ่ะ คือแบบทั้งหนังทั้งเล็บอ่ะยาวเหยียด เว้นอาทิตย์เดียวเองเนาะ
ใช่
เว้นรอบเดียวดิไม่ใช่
ข้ามรอบเดียว
ข้างรอบเดียว ดูอย่างยาว อย่างยาวเลย ดูดิอย่างยาว โห หนังคาอีก นิดนึงนะ นิดนึงนะ ดูดิ หนังมันอะดูดิหนังมันอะ ไม่รู้ไปม้วนอยู่นักหนาเนาะ
โอ้ยมือสั่นแล้วนะ
<laughs> ไม่สั่นแล้ว ยังไม่สั่นยังไม่สั่น <laughs> ยัง <laughs> โหดู ดูดิโอ้โหโล่งเลยค่ะเนี้ย <laughs> ไม่อยู่ได้ยังไงเนาะ ที่สุดเลย เบาเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
โอ้โหเลย
โบเลยเห็นไหม <laughs> โอเคครับเบาเลยใช่ไหม
พอนะ